มาอีกแล้ว มาอีกแล้วดูจ้าดูจ้าลมมาฝนมานะคะ วันนี้นะคะ นี่ค่ะ ฟังเสียงฝนนะคะ นู่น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 โอ้โห นี่แหละ พอมาก็เป็นแบบนี้แหละจ้า ฝนลงแล้วนะคะ ขาวๆนี่คือฝนนะคะ ตกแล้วจ้า นะคะ พอมาก็เป็นแบบนี้แหละจ้ะทุกคนนะคะ นี่ค่ะ สนุกแล้วนะคะ ได้เวลาของเขาแล้ว นะคะ นี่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 โอ้ ได้ยินเสียงไหมวูบวูบวูบวาบวูบวาบวูบวาบ มาแบบนี้ทุกทีเลยนะคะ คนที่ปลูกยางเขาก็นี่แหละกลัวมากเลย ถ้าต้นยางหักนะ ทุกคน ไอฝนไอฝนมาละ นะคะ ลมพาฝนมาค่ะ นี่แหละจ้า นะคะอุ้ย อุ้ย เหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้ลมแรงกว่านะคะ ได้เวลาแล้วจ้า นะคะ วันนี้ลมแรงกว่าเมื่อทุกวันนะคะ นี่ดูค่ะ ไอ้ยะ นะคะ ไอ้ยะ ลม ไอ้ยะ โอ้โห เธอนะ ลมนะ ยังไม่หยุดนะคะ ตกแล้วค่ะนะคะ ลงเม็ดแล้วนะคะ เออ